สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆ Dek 66 ทุกคนนะคะ เข้าสู่การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของกิจกรรมรับน้องไขคดี ค่ะมาปังค่ะ
ค่ะโบนัสค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม ในการไปร่วมพูดคุยซุบซิบกับนักแสดงในกองถ่ายนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะพี่มะปาง ค่ะเราก็จะไปดูกันนะคะว่านักแสดงของเราแต่ละคนเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง และเขาก็รู้สึกไงกับการทำละครครั้งนี้กันบ้างนั่นเองค่ะพี่มะปาง
ใช่แล้วล่ะค่ะ น้องๆ Dek 66 ที่ติดตามชมคลิปนี้อยู่ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปร่วมซุบซิบกับพวกเราในการกลับมาครั้งนี้ พี่โบคิดว่าน้องๆพร้อมหรือยังคะ
พี่โบคิดว่าน้องๆน่าจะพร้อมกันมากแล้วล่ะค่ะพี่มะปาง
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปกันเล
ไปเลย
ย
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อพี่เจครับ
ชื่อพี่แบมค่ะ อยู่ปี3ค่ะ
นี่อยากจะถามว่าพี่ๆเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างในละครพินัยกรรมลวงฆ่าครั้งนี้คะ
ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของโครงการเนาะคล้ายๆกับว่า produce ประมาณนั้นใช่
เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือสำคัญเหมือนกันในละครครั้งนี้นะคะพี่แบมล่ะคะ
ต้องพูดก่อนว่าพี่กับพี่เจเป็น head โครงการ ซึ่งเป็นกิจกรรมรับน้องไขคดีค่ะ ก็ตอนแรกก็เป็นแบบว่า นำเสนอกิจกรรมกับอาจารย์เพื่อที่จะได้ถ่ายกิจกรรมนี้ แล้วก็ให้น้องๆ66ได้เข้าร่วมค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่ๆเนี่ยมีอะไรอยากบอกหรือว่าอยากจะเชิญชวนน้องๆ66เข้ามาดูกันบ้างไหมคะ
อยากบอกน้องๆว่าพี่ๆทุกคนช่วยกันทำวิดีโอนี้ แล้วก็โครงการนี้พยายามทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดเพราะว่า มันเป็นโครงการแรกเนาะแล้วก็เป็นโครงการเดียวในปีนี้ที่จะได้มีโอกาสจัดขึ้นครับ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ก็ฝากน้องๆ66ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าพลาดกิจกรรมของเรานะคะ เพราะว่าพวกพี่ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะคะ ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่จีนนะคะ อยู่ปี2ค่ะ
อยากจะถามพี่จีนเนี่ยนะคะ ว่าทำหน้าที่อะไรบ้างกับละครพินัยกรรมลวงฆ่าค่ะ
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับและผู้ช่วยผู้เขียนบทแล้วก็คอย support เพื่อนๆที่อยู่ในทีมด้วยกันค่ะ
เรียกได้ว่านี่ถ้าไม่มีพี่จีนนะคะละครครั้งนี้ของเราก็คงจะไม่มีขึ้นนะคะ อยากจะถามพี่จีนว่าประทับใจอะไรในกองถ่ายครั้งนี้บ้างคะ
ประทับใจเพื่อนนักแสดงทีมงานเบื้องหลังคือทุกคนแบบเต็มที่กับงาน แล้วก็ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่มากเพื่อให้งานนี้ออกมาดีที่สุดเพื่อให้น้องๆได้สนุกกับกิจกรรมที่จะได้รับไปในวันที่ 21 นี้ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอยากจะให้พี่จีนเนี่ยช่วยเชิญชวนน้องๆหน่อยได้ไหมคะหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฝากน้องๆนะคะ วันที่ 21 มาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกพี่ตั้งใจทำกันเต็มที่มากเลยค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เรามาทำความรู้จักกับพี่ๆทั้งสองคนกันดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวุ้นค่ะ อยู่ปี2
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อวีนัทค่ะ อยู่ปี2เหมือนกันค่ะ
พี่วุ้นรับบทเป็นอะไรคะ
แน่นอนค่ะ ชุดขนาดนี้ก็ต้องแม่บ้านอยู่แล้วค่ะ
เป็นคุณหมอประจำตัวของคุณโชคชัยค่ะ
นอกจากที่พี่วีนัทจะเป็นคุณหมอแล้ว พี่วีนัทยังเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเพราะว่าพี่วีนัทเขียนบทเรื่องนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็อยากให้น้องๆได้รับชมกันจริงๆค่ะ เพราะว่าทุ่มเทกันทุกคนแล้วก็ บทออกมาน่าติดตามมาก
ช่วยเชิญชวนน้องๆ Dek 66 หน่อยที่กำลังรอติดตามพวกเราอยู่
อยากให้น้องมาหากันว่าปริศนาในรอบนี้จะแก้ไง
ในตอนนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนเลย ที่มาร่วมให้สัมภาษณ์กับเราในครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอฝากน้องๆเลยว่า อย่าลืมอย่าพลาด ไว้เจอกันค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเฟรมค่ะ
ชื่อดิวครับ
อยากจะถามว่าพี่ๆเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างกับละครพินัยกรรมลวงฆ่าครั้งนี้ค่ะ
พี่ก็จะรับบทเป็นคนขับรถของคุณโชคชัยนะครับ แล้วส่วนหน้าที่เบื้องหลังเนี่ยพี่ก็จะเป็นตากล้องช่วยนั่นเองครับ
แล้วพี่อดิวล่ะคะ
เป็นคนสวนครับ แล้วก็ทำเบตเตอร์เล็กครับ
มีความเกี่ยวข้องยังไงกับคุณโชคชัยบ้างคะ
เป็นคนที่รู้ความลับเบื้องหลังของคุณโชคชัยเกือบทุกอย่างเลยครับ
ทีนี้เนี่ยอยากจะถามว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยประทับใจอะไรในกองครั้งนี้บ้างคะ
โหก็ประทับใจเพื่อนๆร่วมงานครับแล้วก็พี่ๆร่วมงานมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ support กันเนี่ยอย่างสุดกำลังเลยครับ
การแสดงครับผมคือทุกคนมีความพยายามมากครับทุ่มเทสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือว่านักแสดงเองก็ตามเบื้องหลังด้วยครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มให้พี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะ
ชื่อพี่ตะวันครับ อยู่ปี2ครับ
ครับพี่ชื่อจ๊อบนะครับอยู่ปี2ครับ
อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยช่วยแนะนำบทบาทละครของตัวเองได้ไหมว่ารับบทเป็นอะไร
พี่เป็นทนายความนะครับ ซึ่งเป็นทนายความของคุณโชคชัยที่อยู่ขวามือนี่เองครับ
ด้านขวามือเขาบอกแล้วว่าเป็นคุณโชคชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่เป็นโชคชัยครับ character คือเป็นเศรษฐีครับป่วยแล้วก็ใกล้จะตายเลยต้องหาคนมาสืบทอดมรดกครับผม
โอ้โหแสดงว่าก็มีญาติเยอะไหมเนี่ยมีญาติเยอะไหมคะ
เยอะครับแต่คนไม่ค่อยรักครับจะเอาแต่มรดก
โอ้เขาจะเอามรดกทนายว่าไงคะ
ก็ให้มันเป็นเรื่องของกฎหมายครับ
พี่ทนายบอกว่าให้มันเป็นเรื่องของกฎหมาย ช่วยฝากถึงน้องๆ แล้วก็เชิญชวนน้องๆ ให้มาร่วมกิจกรรมของเรากันเยอะๆหน่อยค่ะ
พี่ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้เข้าร่วมกิจกรรมที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ก็ติดตามครับพวกพี่ทุ่มเทกันมากครับ ติดตามผลงานไม่ใช่แค่นี้นะครับ ก็ผลงานอื่นของพวกเราก็ติดตามมาได้ครับผม
เพราะฉะนั้นน้องๆที่ติดตามพวกเราอยู่ตอนนี้ ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมของเราในวันที่ 21 มิถุนายนกันเยอะๆนะคะ และเจอกันค่ะ
พี่ๆทั้งสองคนนะคะ เป็นนักแสดงรับเชิญมาจากชมรมวิชาการของเรานั่นเองค่ะว่าชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเขื่อนครับผม
พี่ชื่อโชกุนครับ
จะถามพี่ๆทั้งสองคนนะคะว่าทำอะไรมีหน้าที่อะไรบ้างในละครครั้งนี้
พี่แสดงตำรวจครับผม
เป็นตำรวจเหมือนกันครับ
มีอยากฝากชมรมวิชาการไว้หน่อยไหมคะ
นี่ครับก็อยากจะฝากชมรมวิชาการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆนะครับ ถ้าน้องๆมีปัญหาทางกฎหมายแบบ อย่างเขียนไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจกฎหมายข้อไหนหรือว่าส่วนไหนก็สามารถทักไปปรึกษาชมรมวิชาการได้นะครับ
อยากให้พี่เขื่อนเนี่ยช่วยเชิญชวนน้องๆเข้ามาดูละครของเราหน่อยค่ะ
ฝากน้องๆเข้ามาดูละครของเราด้วยครับเพราะเราตั้งใจ ช่วยกันทำแบบเต็มที่สนุกสนานนะผมเพราะแบบให้ความรู้ ต่างๆ กับน้องๆเต็มที่ครับผม
งั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากนะคะ
เดี๋ยวเรามาให้เขาทั้งสองคนแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะคะ
ชื่ออุ้มค่ะ อยู่ปี 2 ค่ะ
ชื่อปาล์มครับ อยู่ปี 2 ครับ
แล้วทั้งสองคนเนี่ยรับบทเป็นอะไรบ้าง
รับบทเป็นเชอรี่ค่ะ ซึ่งเชอรี่เนี่ยเป็นหลานของนายโชคชัยค่ะ
รับบทเป็นพงษ์นะครับ เป็นน้องชายของโชคชัยครับ
ทั้งสองคนมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็คือคุณโชคชัย แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าคุณโชคชัยเป็นใครเนาะพี่อุ้มเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอยากให้น้องเนี่ยเข้าไปติดตามกันดูนะคะว่าโชคชัยเป็นใครแล้วมีความสำคัญยังไงกับละครในเรื่องนี้ค่ะ
ช่วยแนะนำน้องๆเด็ก 66 หน่อยว่าต้องติดตามพวกเราได้ที่ไหนช่องทางไหนบ้างค่ะ
สามารถติดตามเพจสโมสรนิสิตคณะนิติศาสตร์นะครับใน Facebook และใน IG ครับ
ในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวกับเราดีกว่าค่ะ
ชื่อพี่ก้องครับปี2ครับ
ชื่อพี่ยิมครับปี2เช่นกันครับ
แล้วทั้งสองคนมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง
รับบทเป็นหมอผี
รับบทเป็นสมบัติเป็นหลานชายของคุณโชคชัยครับ
ถ้าน้องๆได้มาร่วมติดตามรับน้องไขคดีของเราเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับน้องๆบ้างคะ
ก็ฝากน้องๆนะครับว่ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆมีการคิดเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการ แล้วก็เข้าร่วมกับเพื่อนร่วมสนุกกับเพื่อนๆได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
ก็อยากจะให้น้องๆนะครับตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรม เพราะว่ามันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเจอเพื่อนๆในคณะนะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่ง หาไม่ได้ต้องเข้ากิจกรรมเท่านั้นวันที่ 21 นี้อย่าลืม
ขอบคุณทั้งสองคนเลยที่ได้มาร่วมสัมภาษณ์กับเราในครั้งนี้ แล้วก็น้องๆจะได้รับชมคลิปตัวเต็มของพวกเราได้ที่ไหนคะพี่ก้อง
เจอกันที่ปราบไตรจักร13
แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ ในกิจกรรมรับน้องไขคดีของพวกเราค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน
อย่าลืมติดตามพินัยกรรมลวงฆ่า